มาที่ตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่กันบ้างครับ เห็นเงียบไปแต่ว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าราคายางเนี่ยไม่ได้กระเตื้อง ขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับราคายังแกว่งแล้วก็แกว่งลงล่างด้วยว่าอย่างนั้นครับคุณผู้ชมครับแหม
ค่ะ ค่ะ แม่อย่างที่เห็นวันนี้เราก็เลยกลับไปสำรวจบรรยากาศการซื้อขายที่ตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่กับคุณสมจิตสิครินมาศค่ะผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็บอกค่ะว่าเรื่องของภาพรวมราคายางอย่างที่คุณไพศาลเรียนคุณผู้ชมว่า
อืม ครับ
ไม่กระเตื้องดีขึ้นเลยนะคะแต่ว่าก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่มารุมเร้าค่ะซึ่งทำให้ราคายางเนี่ยยังไม่ปรับตัวสูงขึ้นมากกว่านี้
อืม ครับ ครับ อืม ครับคุณสมจิตครับผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่บอกว่าปีนี้ครับราคายางพาราเนี่ยให้เกษตรกรเนี่ยทำใจไว้เลยไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมแน่ๆเพราะว่ามีปัจจัยที่มันเป็นมูลเหตุข้อเท็จจริงทำให้เชื่อได้ว่าราคาจะขยับอยู่ไม่น่าจะเกินแปดสิบบาทครับระหว่างหกสิบถึงแปดสิบบาทจะมีเรื่องของสต็อกยางครับที่ตอนนี้เนี่ยผอ.สมจิตบอกเลยว่าสต็อกยางที่ตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ยมีมากที่สุดในรอบสิบปี
ค่ะ โอ้โห
มีประมาณ สองแสน ตันนี่กลมๆนะฮะจริงๆมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนอกจากนี้ยังมีสต็อกยางอยู่ที่ท่าเรือชิงเต่าเนี่ยอีก
ค่ะ
สามแสน กว่าตัน ยังไม่นับรวมยางที่อยู่ในสต็อกภายในประเทศจากโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางอีกประมาณ สองแสน กว่าตันรวมๆแล้วเนี่ยสต็อกยางเนี่ยมันมีมากฉะนั้นจะไปกดให้ราคายางพาราในประเทศเนี่ยมีผลครับราคาไม่น่าจะสูงเกินกว่าแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมแน่ๆสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะใครที่คาดหวังว่าราคายางเนี่ยขอให้ถึงหนึ่งร้อยบาทน่าจะไม่ถึงแล้วล่ะค่ะอันนี้เป็นคำเป็นคำยืนยันจากคุณสมจิตสิครินมาศนะคะ
ริบหรี่จริงๆครับ
นอกจากนี้เนี่ยข้อมูลของสมาคมประเทศผู้ผลิตยางธรรมชาตินะคะเขาคาดการเรื่องของ
ครับ
<coughs> ขออภัยค่ะผลผลิตยางส่วนเกินของโลกปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าแสน ตันเช่นเดียวกับนักวิเคราะห์เศรษฐกิจในวงการยางก็มีความคิดเห็นที่สอดคล้องกันนะคะว่าจะมีผลผลิตส่วนเกินอยู่ที่ระดับประมาณ
อืม
สามแสนหกหมื่น กว่าตัน
ครับ
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วค่ะซึ่งมีผลผลิตส่วนเกินอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
สามแสนสามหมื่น กว่าตันแต่ว่าปัจจัยสุดท้ายค่ะที่จะช่วยดึงเรื่องของราคายางพาราลงมาก็คือเรื่องของการขยายตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ในภาพรวม
ครับ
ยังคงเป็นปัจจัยบวกที่ส่งผลให้ราคายางปรับตัวลดลงไม่มากแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัดคาดว่าราคายางเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ
อืม
บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นเอง
ครับไปลองฟังเสียงพูดคุยของคุณสมจิตสิครินมาศครับผอ.ตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่วิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ราคายางปีนี้ให้ฟังเป็นยังไงบ้างลองฟังดูครับ
ค่ะ
ก็เริ่มเปิดศักราชใหม่นะฮะในปี สองห้าเจ็ด นะครับ ราคายางก็ปรับตัวลดลงนะครับ มาเหลือณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงแล้วปัจจัยหลักนะครับ ปัจจัยหลักจริงก็ คงผมคงให้ความสำคัญกับเรื่องของสต็อกยางนะครับ ไม่ว่าเป็นสต็อกของจีนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดเซี่ยงไฮ้ที่มีอยู่ สองแสนเจ็ดพัน ตัน
ครับ
หรือแม้กระทั่งที่ ท่าเรือชิงเต่าที่มีอยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ตัน รวมกับสต็อกยางของประเทศไทยนะครับ ที่เก็บโดยภาครัฐประมาณ สองแสนสองหมื่น ตัน
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นสต็อกที่ค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ยังคงมีเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจของจีนที่มีเรื่องของการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจและควบคุมในเรื่องของการการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ รวมทั้งในเรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำมัน นะครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยนะครับ ปัจจัยลบที่ทำให้ราคายางเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เกษตรพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ก็คงจะต้อง ติดต่อติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับ เพื่อที่อย่างน้อยเราจะได้มีข้อมูลสำหรับใช้ในเรื่องของการวางแผนการผลิต แล้วก็ตัดสินใจทางด้านการตลาดได้นะครับ
ค่ะก็เอาใจช่วยนะคะคุณผู้ชมเกษตรกรหลายรายเองก็บอกว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะนับตั้งแต่ราคายางพาราลดฮวบต่ำลงมา
ครับ ครับ อืม
จากเมื่อก่อนเนี่ยแต่แต่จะเกือบร่วมสองร้อยบาท
ครับ
ลงมาเหลือแค่หกสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง
ต้องปรับตัวครับต้อง
ค่ะ
ใช้ชีวิตให้เข้ากับสภาพความเป็นจริงครับสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางอย่าคาดหวังว่าจะเห็นราคากลับมาสูงในช่วงใกล้ๆนี้จริงๆแล้วเป็นไปได้ยากมากเลย
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะอ่ะเราก็ยังคงเกาะติดเรื่องของราคายางกันต่อไปนะคะเพราะว่ายางเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้เดี๋ยวนี้ก็ทั้งประเทศถือว่าเป็นพืชที่สำคัญแล้วด้วยต้องติดตามกันต่อค่ะ
อืมครับ ครับ